สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
เมื่อกล่าวถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดยักษ์ในยุคน้ำแข็ง ภาพจำของผู้คนมักจะไปอยู่ที่แมมมอธ สัตว์งายาวขนดก ผู้ครองทุ่งน้ำแข็งอันหนาวเหน็บ แต่หากเราขุดลึกลงไปในประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ จะพบว่าแมมมอธนั้น มีพี่น้องที่เคยร่วมยุค และบางครั้งก็อยู่ร่วมถิ่นที่อยู่อาศัยเดียวกัน สัตว์ชนิดนั้นคือ Mastodon Mastodon เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ในวงแมมมุทาเด ซึ่งเป็นญาติห่างๆของช้างในยุคปัจจุบัน แต่มีลักษณะเด่นเฉพาะของตนที่ทำให้แยกออกจากช้างและแมมมอธอย่างชัดเจน ทั้งในแง่ของรูปร่าง ฟัน และวิถีชีวิต โดยคำว่า Mastodon มาจากภาษากรีกคือ mastos เต้านม และโอดอน ฟัน หมายถึงฟันคล้ายเต้านม ซึ่งตั้งขึ้นโดยนักบรรพชีววิทยา จอร์จ คูเวีย ในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 เพราะลักษณะฟันของมันมีปุ่มแหลมๆ คล้ายปุ่มหัวนม แตกต่างจากฟันแบนของแมมมอธที่เหมาะกับหญ้าและพืชผิวนุ่มในที่โล่ง พวกมันอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าทึบมากกว่าทุ่งทุนรา ซึ่งเป็นถิ่นของแมมมอธ สิ่งที่ทำให้ Mastodon โดดเด่นและแตกต่างจากญาติร่วมยุคคือ ลักษณะของฟันที่ออกแบบมาเพื่อบดเคี้ยวใบไม้ กิ่งไม้ และเปลือกไม้ ซึ่งเป็นพืชพันธุ์ในป่าทึบ ฟันของพวกมันมีปุ่มแหลมๆที่ช่วยฉีกและบดเศษพืชแข็งๆ ต่างจากฟันแบนของแมมมอธที่เหมาะกับหญ้าและพืชผิวนุ่มในที่โล่ง พวกมันมักอยู่เป็นฝูง มีพฤติกรรมคล้ายช้างในปัจจุบัน คือมีกลุ่มตัวเมียและลูกๆ อยู่ร่วมกันภายใต้การนำของตัวเมียอาวุโส ส่วนตัวผู้มักแยกตัวเมื่อโตเต็มวัย การอยู่เป็นฝูงช่วยให้เพิ่มโอกาสรอดจากนักล่า เช่นเสือเขี้ยวดาบ หรือมนุษย์ยุคโบราณ และช่วยดูแลลูกอ่อนให้เติบโตท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่แปรปรวนของยุคน้ำแข็ง Mastodon จึงไม่ใช่แค่ช้างโบราณทั่วไป แต่เป็นสายวิวัฒนาการของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีความเฉพาะตัว มีประวัติศาสตร์ร่วมกับมนุษย์ และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของยุคน้ำแข็งที่มีชีวิตชีวา มีเรื่องราว และมีบทบาทสำคัญในโลกดึกดำบรรพ์ก่อนจะสูญพันธุ์ไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้อย่างเงียบงัน
การค้นพบ Mastodon ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของวงการบรรพชีวินวิทยาในทวีปอเมริกาเหนือ และยังเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่เปลี่ยนแปลงความเข้าใจของมนุษย์ต่อสิ่งมีชีวิตในอดีตอย่างลึกซึ้ง ในช่วงศตวรรษที่ 18 ก่อนที่แนวคิดเรื่องไดโนเสาร์จะถือกำเนิดขึ้นด้วยซ้ำ ซากของ Mastodon ได้จุดประกายคำถามว่า บนโลกของเราเคยมีสัตว์หน้าตาแปลกประหลาดเช่นนี้จริงหรือ ซาก Mastodon ชิ้นแรก ๆ ถูกค้นพบในช่วงปลายทศวรรษ 1700 ที่รัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา โดยคนงานที่กำลังขุดบ่อน้ำบังเอิญไปพบกระดูกขนาดใหญ่ และงายาวที่ฝังอยู่ใต้ดิน การค้นพบนี้สร้างความฮือฮาในเวลานั้น เพราะยังไม่มีกรอบความคิดทางวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับการสูญพันธุ์ หรือสิ่งมีชีวิตก่อนประวัติศาสตร์มากนัก หลายคนเชื่อว่าซากที่พบอาจเป็นของช้างเอเชียที่หลงทางมาจากอินเดีย หรือสัตว์ประหลาดในคัมภีร์ไบเบิล ในเวลาต่อมา นักธรรมชาติวิทยาชาวฝรั่งเศสผู้มีชื่อเสียงอย่างจอร์จ คิววีเอได้ศึกษาโครงกระดูกและฟันของสัตว์ชนิดนี้อย่างละเอียด และเป็นผู้ตั้งชื่อว่า Mastodon จากลักษณะฟันที่มีปุ่มนูนคล้ายหัวนม ต่างจากฟันแบนของช้างหรือแมมมอธ การสังเกตของ QVA นั้นมีความสำคัญอย่างมาก เพราะเขาเป็นผู้ริเริ่มแนวคิดว่า สัตว์ชนิดหนึ่งสามารถสูญพันธุ์ได้ ซึ่งขัดกับความเชื่อดั้งเดิมว่า สัตว์ทุกชนิดที่พระเจ้าสร้างจะต้องยังคงอยู่เสมอ ตลอดศตวรรษที่ 19 มีการค้นพบซาก Mastodon เพิ่มเติมในหลายรัฐของอเมริกา เช่น โอไฮโอ อินเดียนา มิชิแกน และฟลอริดา โดยเฉพาะบริเวณที่เคยเป็นหนองบึง หรือพื้นที่เปียกชื้น ซึ่งเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ที่ Mastodon เคยอาศัยอยู่ บางซากมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ จนสามารถจัดแสดงเป็นโครงกระดูกเต็มตัวในพิพิธภัณฑ์ได้เช่น ใน American Museum of Natural History ในนิวยอร์ก การค้นพบซาก Mastodon ไม่ได้จำกัดแค่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ฟอสซิลของพวกมันยังถูกพบในแคนาดา เม็กซิโก และบางพื้นที่ของอเมริกากลาง แสดงให้เห็นว่า Mastodon มีการกระจายตัวในภูมิภาคกว้างขวาง และสามารถปรับตัวให้อยู่ในสภาพแวดล้อมหลากหลาย ตั้งแต่ป่าทึบเย็นชื้น จนถึงพื้นที่ภูเขาสูง ที่น่าสนใจคือ มีการค้นพบหลักฐานบางชิ้นที่บ่งชี้ว่ามนุษย์โบราณอาจเคยล่า Mastodon เพื่อเป็นอาหาร เช่น รอยบากบนกระดูก หรือเครื่องมือหินที่พบใกล้ๆกับซาก ซึ่งนำไปสู่การตั้งข้อสันนิษฐานว่า การล่าของมนุษย์อาจเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เร่งให้ Mastodon สูญพันธุ์ในช่วงปลายยุคน้ำแข็ง ร่วมกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ Mastodon จึงมากกว่าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวหนึ่ง มันคือประจักษ์พยานที่แสดงถึงวิวัฒนาการ ความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ในโลกโบราณ จากหลุมดินเล็กๆ ในรัฐนิวยอร์ก สู่งานวิจัยระดับโลก Mastodon ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นความเข้าใจในอดีตของโลกใบนี้อย่างลึกซึ้ง
แม้รูปร่างของ Mastodon จะดูคล้ายคลึงกับช้าง หรือแมมมอธในสายตาคนทั่วไป แต่เมื่อพิจารณาอย่างละเอียดในแง่กายวิภาค จะพบว่า Mastodon มีคุณลักษณะเฉพาะตัวที่โดดเด่น และแตกต่างชัดเจน ซึ่งล้วนเป็นผลลัพธ์จากกระบวนการวิวัฒนาการ ที่ออกแบบให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมป่าโปร่ง และภูมิประเทศอันหลากหลายของอเมริกาเหนือในยุคน้ำแข็ง Mastodon โดยเฉลี่ยมีความสูงประมาณ 2.5 ถึง 3 เมตร วัดจากหัวไหล่ และน้ำหนักประมาณ 4-6 ตัน ทำให้จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่ทรงพลัง ขนาดตัวที่ใหญ่โตนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้พวกมันสามารถป้องกันตัวเองจากนักล่าต่างๆ ได้อย่างดี แต่ยังมีความได้เปรียบในการเคลื่อนที่ผ่านป่าทึบ หรือโคลนตมในแหล่งน้ำตื้น ที่กระจายอยู่ทั่วไปในภูมิประเทศช่วงปลายยุคน้ำแข็ง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ Mastodon คือ ฟันกรามของพวกมัน ฟันของ Mastodon มีปุ่มนูนแหลมๆหลายปุ่ม บนพื้นผิวเคี้ยว แตกต่างจากฟันของแมมมอธที่มีลักษณะเป็นแผ่นลอนยาว ฟันแบบนี้ช่วยให้ Mastodon สามารถบดเคี้ยวพืชแข็ง อย่างใบไม้ กิ่งไม้ หรือเปลือกไม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พฤติกรรมการกินนี้ทำให้พวกมันเป็น browser คือสัตว์ที่กินพืชจากระดับสูง หรือตามพุ่มไม้ แทนที่จะเป็น grazer ที่กินหญ้าระดับพื้นดินอย่างแมมมอธ ลำตัวของ Mastodon หนา เตี้ย แข็งแรง บ่งบอกถึงกล้ามเนื้อที่พัฒนาอย่างดี โดยเฉพาะช่วงขาและสะโพก ซึ่งรองรับน้ำหนักมหาศาล และให้แรงส่งในการเคลื่อนที่ ขาใหญ่ ตรง สั้น แต่มั่นคง ทำให้สามารถเดินทางระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะไม่ได้เร็วปราดเปรียวเหมือนนักล่า แต่การก้าวยาวๆของมันก็เพียงพอที่จะครอบคลุมพื้นที่หลายกิโลเมตรในหนึ่งวัน โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งที่ต้องเคลื่อนย้ายเพื่อหาอาหารและน้ำ งาของ Mastodon เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่สำคัญ งาของพวกมันมีลักษณะโค้งน้อยกว่าแมมมอธและมีขนาดสั้นกว่าช้างบางสายพันธุ์ แต่มีความแข็งแรงมาก ใช้สำหรับการป้องกันตัว การต่อสู้ระหว่างตัวผู้ หรือแม้กระทั่งการขุดหาหญ้ารากไม้ในฤดูหนาว ที่พื้นดินถูกปกคลุมด้วยหิมะ การศึกษารอยสึกบนงาชี้ให้เห็นว่า พวกมันใช้เครื่องมือนี้อย่างมีเป้าหมายและหลากหลาย ศีรษะของ Mastodon มีขนาดใหญ่ และโครงกะโหลกที่หนักแน่น เพื่อรองรับกล้ามเนื้อขากรรไกรและคอที่ทรงพลัง รูจมูกอยู่ด้านหน้าของกะโหลกทำให้พวกมันมีงวงสั้นๆ คล้ายช้างในปัจจุบัน แม้จะไม่มีหลักฐานโดยตรง เรื่องความยาวของงวง แต่รูปร่างของกระดูกใบหน้าชี้ว่า อวัยวะนี้น่าจะพอใช้งานในการหยิบ จับ และดึงพืชเพื่อกินได้เป็นอย่างดี สมองของ Mastodon มีขนาดค่อนข้างใหญ่ เมื่อเทียบกับขนาดลำตัว แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมที่ซับซ้อน มีความสามารถในการจดจำ การเรียนรู้ และการเข้าสังคมคล้ายช้างยุคใหม่ การศึกษาทางพฤติกรรมยังบ่งชี้ว่า พวกมันน่าจะมีการใช้เสียง หรือสัญญาณพฤติกรรม เพื่อสื่อสารภายในฝูง และมีระบบสังคมที่แข็งแรง โดยเฉพาะในช่วงดูแลลูกอ่อน กล่าวโดยรวมแล้ว Mastodon คือสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมป่าโปร่งของยุคน้ำแข็ง พวกมันเป็นทั้งผู้เก็บกวาดใบไม้ เป็นเครื่องจักรบดเคี้ยวธรรมชาติ และเป็นภาพแทนของพลังการปรับตัวอันยิ่งใหญ่ ที่ธรรมชาติมอบให้สายพันธุ์นี้ แม้แต่สุดท้ายจะต้องเผชิญกับการสูญพันธุ์ แต่ในช่วงเวลาที่พวกมันดำรงอยู่ พวกมันคือ ยักษ์ผู้ปกครองผืนป่าอย่างแท้จริง
แม้ว่า Mastodon จะเป็นสัตว์ขนาดยักษ์ที่มีพละกำลังมหาศาล แต่หลักฐานทางฟอสซิลและการเปรียบเทียบกับช้างในยุคปัจจุบัน เผยให้เห็นภาพของสิ่งมีชีวิตที่ใช้ชีวิตอย่างสงบ เป็นมิตร และมีโครงสร้างสังคมที่แน่นแฟ้น พฤติกรรมของพวกมันจึงเต็มไปด้วยความน่าสนใจ ทั้งในแง่ของการใช้ชีวิตร่วมกัน การเคลื่อนย้ายถิ่นฐาน และการดูแลลูกอ่อน ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย Mastodon เป็นสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นฝูง โดยเฉพาะกลุ่มตัวเมียและลูกๆ จะอยู่ร่วมกันในฝูงเดียว ภายใต้การนำของตัวเมียอาวุโส ซึ่งมีบทบาทคล้ายกับหัวหน้าฝูง ที่คอยจดจำเส้นทางอาหาร แหล่งน้ำ และพฤติกรรมเอาตัวรอดในฤดูกาลต่างๆ ส่วนตัวผู้ไม่โตเต็มวัยมักจะแยกตัวออกไปใช้ชีวิตโดดเดี่ยว และจะกลับมาเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น พฤติกรรมนี้คล้ายคลึงกับช้างแอฟริกาในปัจจุบันอย่างน่าทึ่ง ฝูง Mastodon มีความสามัคคีและมีการช่วยเหลือกันภายในกลุ่ม โดยเฉพาะการดูแลลูกอ่อน ซึ่งต้องใช้เวลาหลายปีในการเติบโตจนพอจะเอาตัวรอดได้เอง ตัวเมียในฝูงมักจะช่วยกันเลี้ยงลูก ไม่เพียงแต่ลูกของตัวเองเท่านั้น การปกป้องลูกจากนักล่า เช่น เสือเขี้ยวดาบ หมีขนาดใหญ่ หรือแม้แต่มนุษย์ยุคหิน จึงเป็นภารกิจร่วมของทั้งฝูง และเมื่อฝูงรวมพลังกัน จะสามารถป้องกันศัตรูได้อย่างทรงพลัง ในการดำรงชีวิต Mastodon จะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหาอาหาร ซึ่งประกอบด้วยใบไม้ เปลือกไม้ กิ่งไม้ และพืชพันธุ์ในป่าทึบต่างๆ พวกมันมีวงจรชีวิตที่อิงกับฤดูกาลสูง ช่วงฤดูหนาวจะอพยพลงใต้หรือเข้าสู่พื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์กว่า ส่วนฤดูร้อนจะเคลื่อนย้ายสู่พื้นที่เปิด เพื่อหาพืชอ่อนและน้ำที่มากขึ้น ฟอสซิล Mastodon จำนวนมากถูกพบในพื้นที่ที่เคยเป็นหนองน้ำหรือบึง บ่งชี้ว่าพวกมันอาจชอบอาศัยในเขตชุ่มน้ำที่มีพืชอุดมสมบูรณ์และมีน้ำเพียงพอ
พฤติกรรมการเดินทางของพวกมัน แม้จะช้า แต่มีประสิทธิภาพมาก ด้วยการเดินอย่างมั่นคงเป็นแนว มีการสื่อสารผ่านเสียงคำรามคำเฟรธรรม หรือการเคลื่อนไหวร่างกาย เช่น งวงสะบัดหรือกระทืบเท้า ซึ่งอาจใช้เพื่อแจ้งเตือนภัยหรือติดต่อกันระหว่างสมาชิกในฝูง บางสมมติฐานชี้ว่าพวกมันอาจมีความสามารถในการรับคลื่นเสียงจากระยะไกลผ่านทางเท้า คล้ายกับช้างในปัจจุบันที่สามารถตรวจจับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นดินได้ ในยามเผชิญหน้ากับศัตรูหรือภัยคุกคาม ฝูง Mastodon จะตั้งแนวป้องกันโดยให้ลูกๆอยู่ตรงกลาง ขณะที่ตัวโตเต็มวัยจะล้อมรอบเพื่อป้องกัน การใช้ขนาดตัวและงาเป็นอาวุธเชิงป้องกัน จึงเป็นกลวิธีที่มีประสิทธิภาพมากในการต่อสู้
Mastodon ไม่ใช่เพียงสัตว์ขนาดใหญ่ที่เดินท่องไปในป่าเท่านั้น แต่ยังเป็นฟันเฟืองสำคัญในระบบนิเวศของยุคน้ำแข็ง พวกมันมีบทบาทหลากหลาย ทั้งในฐานะผู้บริโภคลำดับสูงของพืช ผู้สร้างภูมิทัศน์ธรรมชาติ และผู้กระตุ้นการพัฒนาเชิงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตรอบข้าง ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ สภาพอากาศที่ผันผวน และภัยธรรมชาติ Mastodon ทำหน้าที่เป็นผู้เชื่อมโยงองค์ประกอบทั้งหมดเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน ด้วยขนาดตัวที่มหึมาและความต้องการอาหารในปริมาณมหาศาลในแต่ละวัน Mastodon จึงต้องกินพืชหลากหลายชนิด ทั้งใบไม้ เปลือกไม้ กิ่งไม้ พุ่มไม้ และพืชน้ำ ซึ่งหมายความว่าเมื่อพวกมันเคลื่อนผ่านพื้นที่ป่าหรือทุ่ง พวกมันจะมีผลต่อโครงสร้างพืชพันธุ์โดยตรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ Mastodon ทำหน้าที่คล้ายกับวิศวกรระบบนิเวศ โดยไม่รู้ตัว พวกมันช่วยควบคุมไม่ให้พืชบางชนิดเติบโตมากจนเกินไป เปิดพื้นที่โล่งให้แสงแดดส่องถึงพื้นป่า และกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชรุ่นใหม่ นอกจากนี้ พฤติกรรมการเคลื่อนย้ายถิ่นตามฤดูกาลของฝูง Mastodon ยังช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์พืชผ่านทั้งมูลสัตว์ ไปสู่พื้นที่ต่างๆ ส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพในระดับภูมิภาคด้วย พวกมันจึงไม่เพียงแต่เป็นผู้ใช้ประโยชน์จากป่าไม้เท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ฟื้นฟูและขยายระบบนิเวศให้สมบูรณ์ขึ้น ในทุกเส้นทางที่พวกมันเดินผ่าน ในมิติของห่วงโซ่อาหาร Mastodon อยู่ในระดับที่แทบไม่มีศัตรูธรรมชาติโดยตรง นอกจากนักล่ากลุ่มใหญ่อย่างเสือเขี้ยวดาบ หมีขนาดใหญ่ และมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่การมีอยู่ของพวกมันกลับเป็นแรงผลักดันให้สัตว์ผู้ล่าต้องปรับกลยุทธ์เช่น การล่าเป็นฝูง การดักซุ่ม หรือการร่วมมือกัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลทางพฤติกรรมที่พวกมันมีต่อสิ่งมีชีวิตอื่น แม้จะไม่ได้อยู่ในบทบาทนักล่าโดยตรง
ซาก Mastodon ที่ตายลงยังเป็นแหล่งอาหารขนาดมหาศาลสำหรับสิ่งมีชีวิตอื่นในระบบนิเวศ เช่นสัตว์กินซาก นก นักล่าเล็ก และแม้กระทั่งจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยสลายร่างของพวกมัน เพื่อส่งสารอาหารกลับคืนสู่ดินอย่างกลมกลืน ดังนั้น การตายของ Mastodon หนึ่งตัว ไม่ได้หมายถึงจุดสิ้นสุดของชีวิต แต่เป็นการหมุนเวียนพลังงานกลับคืนสู่ระบบนิเวศอย่างสมดุล นักวิทยาศาสตร์ยังตั้งข้อสังเกตว่า การสูญพันธุ์ของ Mastodon และสัตว์ขนาดใหญ่ในยุคน้ำแข็ง ส่งผลให้ระบบนิเวศของหลายพื้นที่ในอเมริกาเหนือ เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เช่นพื้นที่ที่เคยเป็นทุ่งเปิด กลับกลายเป็นป่าทึบมากขึ้น การกระจายตัวของพืชบางชนิดลดลง และระบบห่วงโซ่อาหารระดับสูงก็เปลี่ยนทิศทาง สิ่งเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่า Mastodon มีบทบาทสำคัญในการควบคุมโครงสร้างของระบบนิเวศ ไม่แพ้สัตว์นักล่าเลยแม้แต่น้อย โดยสรุปแล้ว Mastodon คือเสาหลักเงียบๆของป่าดึกดำบรรพ์ พวกมันมีผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อสิ่งมีชีวิตรอบตัว แม้จะไม่ใช่ผู้ล่าหรือเจ้าแห่งความเร็ว แต่ในฐานะผู้ดูแลธรรมชาติ พวกมันมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่พอจะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบได้ อย่างที่เราไม่เคยตระหนักมาก่อน
Mastodon ไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว แต่เป็นผลลัพธ์ของกระบวนการวิวัฒนาการที่ยาวนานนับล้านปี พวกมันอยู่ในวงแมมมุติเด ซึ่งเป็นกลุ่มของช้างโบราณที่แยกสายพันธุ์ออกจากบรรพบุรุษร่วมกับช้าง และแมมมอธเมื่อประมาณ 25-30 ล้านปีก่อน ในช่วงปลายยุคโอลิโกซีน โดยมีต้นกำเนิดในแอฟริกา ก่อนจากกระจายตัวเข้าสู่ยูเรเชีย และในที่สุดก็ข้ามไปยังอเมริกาเหนือผ่านสะพานคันดินเบริงในยุคน้ำแข็ง หนึ่งในสายพันธุ์ของ Mastodon ที่โด่งดังที่สุดคืออเมริกัน Mastodon หรือแมมมุตอเมริกานัม ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่พบได้แพร่หลายในทวีปอเมริกาเหนือช่วงยุคน้ำแข็งตอนปลาย พวกมันมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากช้างและแมมมอธอย่างมาก โดยเฉพาะฟันกรามที่ออกแบบมาเพื่อบดเคี้ยวกิ่งไม้ และพืชพันธุ์หยาบด้านทำให้เหมาะกับระบบนิเวศแบบป่าไม้มากกว่าทุ่งโล่ง สายพันธุ์อื่น ๆ ในวงแมมมุติเดยังรวมถึงแมมมุตบอโซนีซึ่งพบในยุโรปตะวันออก มีลำตัวยาว และงาขนาดใหญ่ถึง 5 เมตร แมมมุตแมทธิว และแมมมุตแปซิฟิคัส สายพันธุ์ที่กระจายอยู่ทางตะวันตกของอเมริกาเหนือ และมีการปรับตัวเฉพาะถิ่น
หลักฐานจากฟอสซิลแสดงให้เห็นว่า Mastodon มีการปรับตัวหลายรูปแบบตามภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศ และแหล่งอาหารเช่น ความแตกต่างของขนาดตัว รูปร่างฟัน งา และความหนาของกระดูก ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้นักบรรพชีววิทยา เข้าใจถึงการปรับตัวเชิงวิวัฒนาการ ที่ Mastodon ต้องเผชิญในแต่ละภูมิภาคและช่วงเวลา ถึงแม้ว่า Mastodon จะดูคล้ายกับช้างในปัจจุบัน แต่พวกมันอยู่กันคนละสายวิวัฒนาการ โดย Mastodon แยกออกจากช้างสมัยใหม่และแมมมอสตั้งแต่ก่อนเข้าสู่ยุคนีโอจีน สายพันธุ์แมมมอสเองก็วิวัฒนาการมาจากอีเลฟัส ซึ่งเป็นอีกสกุลหนึ่งที่แตกต่างจากแมมมุทอย่างชัดเจน ซึ่งนั่นทำให้การศึกษาเปรียบเทียบ Mastodon กับแมมมอสและช้างยุคใหม่เป็นเรื่องน่าสนใจ เพราะเราจะได้เห็นภาพความหลากหลายของสัตว์ตระกูลงวงในอดีตอย่างลึกซึ้ง หนึ่งในประเด็นสำคัญทางวิวัฒนาการคือ การที่ Mastodon สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์โบราณได้ในช่วงสุดท้ายของการดำรงอยู่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกมันสามารถอยู่รอดผ่านยุคน้ำแข็งหลายช่วง แต่ท้ายที่สุดแล้ว การเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง และแรงกดดันจากมนุษย์ทำให้พวกมันไม่อาจปรับตัวได้ทัน และต้องสูญพันธุ์ไปพร้อมกับสัตว์ขนาดใหญ่อื่น ๆ การศึกษาซาก Mastodon และ DNA โบราณ หรือ Ancient DNA ยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจเรื่องสายสัมพันธ์กับช้างยุคใหม่มากขึ้น ซึ่งส่งผลต่อการอนุรักษ์สัตว์ใหญ่ในปัจจุบัน เช่น ช้างแอฟริกาและช้างเอเชีย ที่กำลังเผชิญกับภัยคุกคามคล้ายคลึงกันจากมนุษย์และสิ่งแวดล้อม Mastodon จึงไม่ใช่แค่สัตว์ในประวัติศาสตร์ หากแต่เป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาเรื่องวิวัฒนาการของสัตว์งวง และเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้แต่สัตว์ที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุด ก็อาจพ่ายแพ้ต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ในที่สุด
แม้ Mastodon จะสูญพันธุ์ไปนานนับหมื่นปี แต่ภาพของพวกมันยังคงปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมร่วมสมัยอย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของภาพยนตร์ นิทรรศการพิพิธภัณฑ์ ศิลปะ หรือแม้แต่ในการศึกษาและถกเถียงทางวิทยาศาสตร์ Mastodon กลายเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ทั้งยิ่งใหญ่และลึกลับ เป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิตจากโลกที่สูญหายไปแล้ว ในวัฒนธรรมป๊อป Mastodon มักถูกนำเสนอในภาพยนตร์หรือสารคดีที่เกี่ยวกับยุคน้ำแข็ง เช่นในภาพยนตร์แอนิเมชันชื่อดังอย่าง Ice Age แม้จะไม่ใช่การอ้างอิงที่แม่นยำทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมด แต่ก็ช่วยจุดประกายความสนใจให้ผู้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักกับสัตว์ชนิดนี้ และตั้งคำถามเกี่ยวกับอดีตของโลก ในวงการดนตรีชื่อของ Mastodon ยังถูกนำมาใช้เป็นชื่อวงเมทัลชื่อดังจากสหรัฐอเมริกา วงดนตรีนี้มีภาพลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับความยิ่งใหญ่และพลังดุดัน สะท้อนถึงจินตภาพของสัตว์ดึกดำบรรพ์ได้อย่างลงตัว
พิพิธภัณฑ์หลายแห่งทั่วโลก โดยเฉพาะในอเมริกาเหนือ ได้จัดแสดงโครงกระดูก Mastodon ที่ค้นพบจากพื้นที่ต่างๆ เช่นพิพิธภัณฑ์ American Natural History ในนิวยอร์ก หรือพิพิธภัณฑ์ลาเบรียทาพิสในลอสแอนเจลิส สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้ชมเห็นขนาดอันมหึมาของสัตว์ชนิดนี้เท่านั้น แต่ยังช่วยเปิดมุมมองต่อการศึกษาทางบรรพชีววิทยา และผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของโลกอีกด้วย นอกจากนี้ชื่อของ Mastodon ยังถูกนำมาใช้ในเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแบบกระจายศูนย์ที่ชื่อว่า Mastodon ซึ่งสะท้อนถึงแนวคิดของความแข็งแกร่ง ความเป็นอิสระ และการสร้างเครือข่ายของตนเอง ในด้านวิชาการ Mastodon เป็นหนึ่งในสัตว์ยุคน้ำแข็งที่ได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในประเด็นเกี่ยวกับการสูญพันธุ์และปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์โบราณ งานวิจัยหลายชิ้นพยายามทำความเข้าใจว่า การล่าโดยมนุษย์ หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกมันหายไปหรือไม่ ซึ่งทำให้ Mastodon กลายเป็นหัวข้อถกเถียงที่ยังไม่จบสิ้นในแวดวงวิทยาศาสตร์ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า แม้จะหายไปในทางกายภาพแล้ว แต่ Mastodon ยังคงอยู่ในจินตนาการและวัฒนธรรมของมนุษย์อย่างแนบแน่น พวกมันเป็นตัวอย่างอันทรงพลังของสิ่งมีชีวิต ที่สามารถฝังรากลึกในความทรงจำร่วมของมนุษยชาติ และเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงอดีต ปัจจุบันและอนาคตเข้าด้วยกัน
ในบรรดาสัตว์ดึกดำบรรพ์มากมายที่เคยครองโลก Mastodon ไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ที่ยิ่งใหญ่ในรูปลักษณ์เท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญในหลากหลายมิติ ทั้งในทางวิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม และจิตวิญญาณของมนุษย์ พวกมันคือกุญแจดอกสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจโลกในยุคน้ำแข็ง และบทบาทของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของวิวัฒนาการ หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Mastodon โดดเด่น คือการที่พวกมันเคยอยู่ร่วมกับมนุษย์โบราณอย่างใกล้ชิด ซากของพวกมันจำนวนมาก ถูกพบเคียงข้างกับเครื่องมือหิน โครงกระดูกมนุษย์ หรือร่องรอยการถูกล่าในพื้นที่เดียวกัน สิ่งนี้สะท้อนว่า Mastodon ไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบนิเวศเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต และการเอาชีวิตรอดของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วย จากแง่มุมทางวิทยาศาสตร์ Mastodon เป็นกรณีศึกษาที่ยอดเยี่ยมในการเข้าใจเรื่องการสูญพันธุ์ของสัตว์ขนาดใหญ่ Megafauna Extinction ซึ่งเป็นเหตุการณ์ระดับโลกที่ยังคงเป็นปริศนา นักวิทยาศาสตร์ใช้การวิเคราะห์ฟอสซิล DNA โบราณ และร่องรอยสิ่งแวดล้อมเพื่อหาคำตอบว่า อะไรคือปัจจัยหลักที่ทำให้สัตว์เหล่านี้หายไป
การศึกษานี้ไม่ได้มีผลแค่ในเชิงอดีตเท่านั้น แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อแนวทางการอนุรักษ์สัตว์ในยุคปัจจุบันที่กำลังเผชิญกับภัยคุกคามเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ Mastodon ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงการปรับตัวของสัตว์ต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง ทั้งในแง่ของรูปร่าง พฤติกรรม การกินอยู่และการกระจายถิ่น การที่พวกมันสามารถดำรงชีวิตในหลากหลายภูมิประเทศ และสภาพภูมิอากาศ แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นทางชีวภาพอันน่าทึ่ง ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญในการศึกษาการอยู่รอดของสายพันธุ์ ในเชิงจิตวิญญาณและวัฒนธรรม Mastodon ทำให้มนุษย์ในยุคใหม่ ได้ย้อนกลับไปมองความเชื่อมโยงของตนกับธรรมชาติ และกระตุ้นให้เกิดคำถามว่า มนุษย์ควรรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ อย่างไร พวกมันไม่ได้เป็นเพียงภาพในพิพิธภัณฑ์เท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเตือนว่า แม้สิ่งที่ยิ่งใหญ่เพียงใดก็อาจสูญหายไป หากโลกเปลี่ยนเร็วกว่าที่เราจะปรับตัวทัน ท้ายที่สุด Mastodon คือบทสะท้อนของโลกในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน พวกมันไม่ใช่แค่สัตว์ดึกดำบรรพ์แต่คือผู้บันทึกความทรงจำของโลก ในยุคที่น้ำแข็งปกคลุมและชีวิตต้องต่อสู้กับความไม่แน่นอน ทุกก้าวย่างของพวกมันบนพื้นดินเมื่อหลายหมื่นปีก่อน ยังคงฝากรอยลึกไว้ในประวัติศาสตร์ของโลก และในหัวใจของมนุษย์ที่พยายามจะเข้าใจอดีต เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ